เราก็จะเห็นว่าที่เราลงพื้นที่ในชุมชนนะคะไปยังกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเราก็จะ ทราบว่าทางกลุ่มเขาเนี่ย คือมีมีความต้องการที่จะเพิ่มรายได้นะคะสร้างมูลค่าจากวัตถุดิบในท้องถิ่นซึ่งก็คือลูกหยีนะคะ แต่เขาจะไม่เข้าใจในเทคโนโลยีหรือวิธีการแปรรูปรวมถึงการควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์ที่ มีความสม่ำเสมอนะคะรวมถึงความต้องการของผู้บริโภคว่าผู้บริโภคเนี่ยมีความต้องการผลิตภัณฑ์ในลักษณะแบบใดนะคะตรงนี้เราก็เข้าไปช่วยในการเริ่มต้นตั้งแต่การ หานะรูปแบบของผลิตภัณฑ์ที่จะพัฒนาว่าจะควรจะเป็นรูปแบบใดที่สามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้แล้วก็ วัตถุดิบลูกหยีเองเนี่ยสามารถที่จะ มีลักษณะที่เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์นั้นๆจากนั้นเราก็ เลือกเทคโนโลยีนะคะในการแปรรูปที่ ที่ทางกลุ่มวิสาหกิจเนี่ยสามารถทำได้ง่ายนะคะใช้อุปกรณ์หรือเครื่องจักรที่ไม่เยอะนะคะแล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่ สามารถแปรรูปแล้วผลิตภัณฑ์ที่ได้เนี่ยมีคุณภาพมีความปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคค่ะ แยมลูกหยีนะคะเราทำมาจากวัตถุดิบลูกหยีซึ่งมี คุณสมบัติที่ดีก็คือนะคะมีวิตามินซีสูงนะคะแล้วก็มีกรดผลไม้หลายๆชนิดเช่นกรดทาทาริกนะกรดมาลิกที่มีประโยชน์กับสุขภาพนอกจากนี้นะคะลูกหยีเองเนี่ยก็มีองค์ประกอบของพวกแคโรทีนอยด์นะคะที่ ช่วยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะฉะนั้นการบริโภคผลิตภัณฑ์ลูกหยีแปรรูปเนี่ยนะคะก็จะ ช่วยในเรื่องของ นะคะช่วยให้สุขภาพเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีนะคะค่ะ ผลิตภัณฑ์แยมนะคะจะมีคุณสมบัติที่สำคัญก็คือจะต้องมีลักษณะการเกิดเจลนะคะที่ สามารถทาไปบนขนมปังนะคะหรือว่าเราทาหรือสเปรย์ไปบนขนมปังได้ดีนะคะฉะนั้นลักษณะของผลิตภัณฑ์แยมก็จะแตกต่างกับพวกน้ำผลไม้โดยทั่วไปก็คือจะต้องมีองค์ประกอบของสารที่ทำให้เกิดเจลซึ่งเราจะเลือกใช้เพคตินนะคะ ฉะนั้นในกระบวนการแปรรูปผลิตภัณฑ์แยมก็คือเราจะเอาเนื้อลูกหยีมาคั้นมาแช่ในน้ำอุ่นนะคะเพราะว่าวัตถุดิบลูกหยีที่เราใช้เนี่ยจะเป็นวัตถุดิบลูกหยีแห้งที่ มีการเก็บรักษานะคะเอาไว้ มีความชื้นต่ำเพื่อที่จะเก็บรักษาไว้ได้นานนะคะเมื่อเรานำมาแช่ในน้ำอุ่นแล้วเนี่ยนะคะเพื่อให้เนื้อลูกหยีเนี่ยคืนรูปเนี่ยนะคะก็จะจากนั้นก็จะเอา ไปตั้งไฟ นะคะเติมน้ำ เติมน้ำนะคะแล้วก็ให้ความร้อนนะคะ จากนั้นเราก็ผสมกับ เติมน้ำตาลนะคะที่ผสมกับเพคตินลงไปนะคะซึ่งสารเพคตินอันนี้แหละค่ะที่จะช่วยให้เกิดลักษณะเป็นเจลที่ดีของผลิตภัณฑ์แยมนะคะ ค่ะแล้วก็ให้ความร้อนนะคะ ทำการระเหยน้ำนะคะทำให้เกิดลักษณะของเจลขึ้นเนี่ยนะคะโดยที่เราก็จะวัด ความหวานหรือบริกสุดท้ายเนี่ยให้อยู่ในช่วงประมาณสัก หกสิบห้า องศาบริกนะคะเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ที่ได้มีคุณลักษณะของ แยมที่ดีนะคะแล้วก็ จากนั้นก็บรรจุในภาชนะบรรจุขณะร้อนนะคะแล้วก็ทำการคูลิ่งนะคะก็จะได้เป็นผลิตภัณฑ์แยมลูกหยีนะคะที่อร่อยค่ะ ค่ะตอนนี้ ผลิตภัณฑ์แยมในท้องตลาดนะคะก็มีจำนวนเยอะนะคะมีผลไม้มากมายที่ทำมาเป็นผลิตภัณฑ์แยมแต่ว่าเราก็จะชูจุดเด่นของลูกหยีเองว่าเป็นผลไม้ที่ พื้นถิ่นนะคะที่หากินได้ยากนะคะมีสามารถบริโภคเป็นวัตถุดิบท้องถิ่นในพื้นที่ภาคใต้เท่านั้นนะคะแล้วก็มีประโยชน์มีต่อสุขภาพที่ที่แตกต่างไปจากผลไม้อื่นยังไงนะคะแล้วก็ ตรงนี้เราก็ จะเสริมในเรื่องของผลิตภัณฑ์แยมก็คือจะพัฒนานะ มีการใช้สารให้ความหวานนะคะที่ อย่างเช่นพวกสารสกัดจากหญ้าหวานที่มีประโยชน์กับสุขภาพนะคะแล้วก็ ช่วยในเรื่องของการลด แคลอรี่นะคะก็จะพัฒนาในลักษณะผลิตภัณฑ์แยมเพื่อสุขภาพมากขึ้นค่ะ สิ่งที่อาจารย์ได้ลงไปช่วยทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหรือว่าเกษตรกรในพื้นที่เนี่ยค่ะก็ มีความมุ่งหวังที่อยากจะช่วยนะคะให้กับกลุ่ม ชาวบ้านหรือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะซึ่งณตอนนี้เราก็จะเห็นว่า ในยุคของ New Normal เนี่ยนะคะ การตลาดแบบออนไลน์การกระจายสินค้าเนี่ยมันสามารถทำได้ได้ดีขึ้นนะคะฉะนั้นถ้าทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยสามารถที่จะมีผลิตภัณฑ์ของเขาเองเนี่ยนะคะเขาก็จะสามารถที่จะสร้างรายได้นะคะแล้วก็ สามารถที่จะ มีผลิตภัณฑ์นะที่เป็นเอกลักษณ์ของพื้นถิ่นของชุมชนนะสามารถทั้งสร้างรายได้และก็สร้างชื่อเสียงให้กับ ชุมชนในพื้นที่ด้วยค่ะ